ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ว่าด้วยเรื่องการสวดมนต์ภาวนานี้มีคุณประโยชน์อย่างมาก เพราะการสวดมนต์ภาวนานี้เป็นการปฏิบัติบูชาอย่างแท้จริง ไม่ใช่เป็นอามิสบูชา เพราะว่าอาศัยกายเราลงมือกระทำ อาศัยวาจา อาศัยความนอบน้อม อาศัยความศรัทธา มันจึงเรียกว่าการปฏิบัติบูชาจึงมีอานิสงส์มาก ทีนี้สำหรับผู้ที่ไม่มีห้องพระ แต่ว่าอยากสวดมนต์ สวดบนที่นอน อย่างนี้จะสวดได้หรือไม่ หลวงปู่ท่านได้เมตตาตอบปัญหาธรรมไว้ ดังนี้ การสวดมนต์บนที่นอนย่อมทำได้ เพราะสวดแล้วก็เตรียมนอนได้เลย โยมจะสวดที่ไหนได้หมด ต้นไม้ก็สวดได้ แต่จิตที่เราสำรวมกาย วาจา ใจ หรืออินทรีย์เรานั้น เรามีความผ่องใสแค่ไหน มีความตั้งมั่นแค่ไหน เราไม่ได้ห้าม ถ้าจิตเรานั้นมีความตั้งมั่นศรัทธา เราจะสวดที่ห้องนอน เรือนนอนก็ย่อมได้ แต่การที่เรามีห้องพระหิ้งหอ สำรวมศีล สำรวมอินทรีย์ ใส่ชุดขาวผ้าขาวนี้ก็ดี เพื่อเราสำรวมกาย วาจา ใจ เป็นการเตรียมพร้อมอย่างนี้ มันมีกำลังแห่งจิตมากกว่านั่นเอง การที่โยมไปนอนไปนั่ง ไปเจริญมนต์ ไปภาวนา ไปปฏิบัติ อันว่าที่นอนมันมีความนุ่มนิ่ม มันย่อมทำให้เรามีความเพลิดเพลินเคลิบเคลิ้มอยากจะหลับจะนอนได้ง่าย นี่ถ้าอินทรีย์เรานั้นไม่แข็งแรง ไม่ผ่องใสมากพอ ฉันว่ามันคงสวดไม่จบบท เมื่อเรามีข้อแม้ต่อการปฏิบัติ ไม่มีทางที่เราจะข้ามเอาชนะขันธมารในกายเราได้ ก็คือความเกียจคร้านนั่นเอง ไม่มีใครเลยที่ฝึกปฏิบัติแบบสบาย แล้วจะได้มรรคได้ผลไม่มีทาง อันว่ากิเลสแล้ว ถ้าเราไม่ทรมานมันไม่มีทางหรอกที่เราจะชนะมันได้ กิเลสฝังแน่นมากับเราเท่าไหร่แล้ว จำนับภพนับชาติไม่ได้ ขณะที่โยมมานั่งอยู่ยังมีความเคลิบเคลิ้มเลย แล้วภาษาอะไรกับที่โยมจะไปนั่งบนที่หลับที่นอนเล่า ที่นอนนั้นมีวิญญาณอยู่แล้วเราเคยนอนมาเป็นประจำมีความเคลิบเคลิ้มได้ง่ายมีความเพลิดเพลินได้ง่ายแต่ถ้าเราฝึกอยู่เป็นประจำวันละเล็กวันละน้อยอาศัยทำวันละเล็กวันละน้อยก่อนจะนอนกราบหมอนว่าพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ เสร็จแล้วก็อธิษฐานกำหนดลมหายใจทำจิตให้สงบ จิตที่สงบคือจิตที่ปล่อยวางถ้ามันยังไม่ปล่อยวางในลำดับแรกให้เรานั้นมีองค์ภาวนาว่าพุทโธ เมื่อพุทโธรู้สึกว่ามีความง่วงแล้วจิตมันเริ่มสงบบ้างแล้วเริ่มตกภวังค์แล้วปรารถนาอยากจะหลับจะนอนก็ให้แผ่เมตตาจิตไปบ้างในขณะที่จิตที่โยมตกภวังค์อย่าลืมว่าคนที่จะนอนหลับได้ต้องมีสมาธิคือสมาธิเป็นสมาธิที่มีความสงบแต่ไม่ใช่สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญาเข้าใจไหม สมาธิที่ทำให้เกิดปัญญาเป็นอย่างไรคือสมาธิที่จิตที่ตั้งมั่นสมาธิที่มันเกิดฌานแต่ที่บุคคลที่ว่านอนอยู่สวดมนต์อยู่แล้วมีความง่วงนั่นเรียกว่าสมาธิกำลังเฉียดฌานเรียกว่าคณิกะสมาธิจิตที่มันยังไม่ตั้งมั่นมากพอถ้าตั้งมั่นแล้วความง่วงจะไม่มีดังนั้นอาศัยตรงนี้แลเจริญคณิกะสมาธิให้มันเฉียดฌานบ้างสงบบ้างเผลอไปบ้างทำอยู่อย่างนี้เมื่อรู้สึกมีความง่วงไหม อ้าวก็พออธิษฐานนอน ในขณะที่โยมจะนอนขอให้โยมประคองจิตอย่างน้อยมันยังมีฌานอ่อนๆอยู่ประคองจิตไว้หลับไปกับฌานโยมทำอย่างนี้นี่สำหรับคนขี้เกียจนะไม่ใช่ว่าขี้เกียจแล้วจะสร้างบุญกุศลบารมีไม่ได้ก็ปฏิบัติแบบขี้เกียจเขาบอกว่าสวดมนต์ในที่นอนได้หรือเปล่านั่งสมาธิในที่นอนได้หรือเปล่าได้ไม่มีใครห้ามทั้งนั้นดีทั้งนั้น ขณะที่โยมนั้นเปิดธรรมะเปิดอะไรฟังที่ทำให้จิตเราเกิดความสงบได้มันก็เป็นมงคลเป็นฌานทั้งนั้นเพราะจิตโยมจดจ่อแล้วจิตโยมไม่ส่งออกไปภายนอกจนจิตโยมนั้นตั้งมั่นเป็นสมาธิเรียกว่าเป็นฌานเป็นการฝึกสมาธิทั้งนั้นอันนี้แบบคนขี้เกียจไม่ใช่บอกว่าขี้เกียจแล้วจะปฏิบัติธรรมไม่ได้เขาเรียกแบบมีศรัทธายังไม่มากกำลังปลูกขึ้น แต่เมื่อโยมทำไปบ่อยๆนี้พอฌานมันสะสมตัวศรัทธามันสะสมตัวสมาธิมันสะสมตัวทีนี้โยมจะเริ่มมีความเพียรมีศรัทธามากยิ่งขึ้นการจะสวดมนต์บนที่นอนจะนั่งสมาธิบนที่นอนก็ดีทำได้ทั้งนั้นขอให้โยมมีศรัทธาอย่างเดียวขอให้ได้ทำมันจะสะสมไปเองนั้นสำหรับคนขี้เกียจก็จะแบบนี้บางคนไม่ค่อยสวดมนต์แต่อาศัยฟังมนต์เขาเปิดเอาก็ได้ทั้งนั้นมันเป็นฌานทั้งนั้นแต่ถ้าสวดเองมันจะเป็นบารมีจำไว้นะถ้าเราสวดขึ้นมาเองมันจะเป็นบารมีแต่ถ้าเราเปิดฟังมันเป็นแค่กุศลเป็นอุบายทำให้จิตมันสงบแต่ถ้าเราสวดแล้วเป็นทั้งฌานเป็นทั้งบารมีเป็นทั้งคติเป็นบารมีทั้ง10 ทัศอะไรมากกว่ากันล่ะถ้าอย่างนั้น บางทีเราเหนื่อยเราก็เปิดให้เทพเทวดาเขาฟังเป็นมงคลก็ดีทั้งนั้นคือมันหล่อเลี้ยงให้จิตเรานั้นอยู่ในความสงบอยู่ในสมาธิได้ก็เรียกว่าเป็นมงคลแต่การสร้างบารมีเราต้องลงทุนด้วยกาย วาจาใจทำไมมันถึงว่าเมื่อเราลงทุนด้วยกาย วาจาใจแล้วมันเป็นอย่างไรเมื่อเราอธิษฐานบารมีแล้วผลของอานิสงส์ที่เรากระทำมันจะให้ผลเราดังนั้นแล้วขอให้มีศรัทธาอย่างเดียว เขาบอกว่าบุคคลใดก็ตามที่สวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นนิจตลอดจนอายุขัยนั้นย่อมเข้าถึงแดนเกษมเข้าพระนิพพานได้โดยธรรมชาติแสดงว่าอานิสงส์ของการสวดมนต์ภาวนานั้นสำคัญถ้าบุคคลใดสวดมนต์ภาวนาอยู่เป็นนิจตลอดจนอายุขัยนี้ก็สามารถเข้าพระนิพพานได้การสวดมนต์ภาวนาเป็นการฟอกธาตุขันธ์เมื่อมันฟอกอยู่บ่อยๆภาวนาอยู่บ่อยๆอบรมจิตอยู่บ่อยๆเมื่อตายลงไปแล้วธาตุขันธ์ของเราก็จะเป็นอัฐิธาตุขึ้นมาได้นั้นฉันอยากให้โยมจงเห็นความสำคัญในการสวดมนต์ภาวนาอย่าไปคิดว่าทำไมมันสวดมนต์นานนักนี่ล่ะเรียกว่าขันธมารเรียกว่าอกุศลมันกำลังเกิดการปรามาสในพระรัตนตรัยเราสวดไหวเราก็ตั้งใจสวดไป จนจิตมันจะตื่นของมันเอง ดังนั้นแล้วอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำอยู่นั้นไม่เกิดประโยชน์ไม่อยากจะสวดมนต์ภาวนาอยากจะมาปฏิบัติแล้วพอปฏิบัติจริงๆแล้วนั่งได้นานแค่ไหนฉันว่าเวลาที่โยมสวดมนต์ภาวนานั่งได้นานกว่าโยมนั่งปฏิบัติเสียอีกใช่หรือไม่โยมสวดมนต์สมมุติว่า3 ชั่วโมงโยมปฏิบัติจริงได้ชั่วโมงไหมแสดงว่าการสวดมนต์ภาวนานั้นนานกว่าไหม แต่ถ้าใครสวดมนต์ภาวนาแล้วจิตไม่ตื่นโยมมานั่งแล้วจิตโยมจะตื่นไหมมันจะมาตื่นได้อย่างไรถ้าโยมสวดมนต์ภาวนาแล้วทำให้จิตโยมตื่นมีปิติตัวปิตินี้คือความอิ่มใจเมื่อประพฤติปฏิบัติต่อนั่งภาวนาทีนี้ปัญญามันก็เกิดทันทีหรือแม้ในขณะที่โยมสวดมนต์ภาวนาอยู่นี้ทำให้จิตโยมตื่นรู้ปัญญามันก็เกิดขึ้นข้ออรรถข้อธรรมมันก็เกิดขึ้นได้ในขณะนั้นมันจะพิจารณาตามไปเองไม่ใช่ว่าสวดมนต์อยู่จะพิจารณาธรรมไม่ได้การสวดที่เราใช้สังขารสวดกับจิตที่มันมีธรรมมันคนละส่วนกันมันจะเห็นของมันอย่างนั้นมันจะทำงานคู่กันไปสังขารก็ส่วนสังขารจิตวิญญาณก็ส่วนจิตวิญญาณ ดังนั้นการที่ฉันบอกว่าการมาสวดมนต์ภาวนานั้นเขาเรียกว่าการปฏิบัติบูชาเป็นการเจริญพระกรรมฐานอย่างหนึ่งอะไรก็ตามที่โยมเกี่ยวข้องในทางพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแม้กระทั่งการทำวัตถุมงคลก็มิได้เป็นการว่าเป็นเดรัจฉานวิชาก็หาไม่เพราะว่าในขณะนั้นโยมมีจิตจดจ่อตั้งมั่นต่อครูบาอาจารย์ในการทำสิ่งนั้นให้เป็นมงคลมันก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติได้อย่างหนึ่งมันอยู่ที่เจตนาอย่างนี้ ดังนั้นอะไรก็ตามแม้จะเป็นสิ่งเล็กน้อยในความดีแต่ถ้าเราทำอยู่บ่อยๆมันก็มีกำลังมาก น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ขอขอบพระคุณที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชาเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์และหวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับข้อคิดและนำไปปฏิบัติได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ